ค่ะก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องหมอการยิปซีทาโร่นะคะวันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายโดยส่วนรวมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอการรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่ม จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Chariot นะคะมีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะการทำวีซ่านะคะเกี่ยวกับการเดินทางไกลนะคะก็จะได้รับข่าวดีหรือว่าโดยเฉพาะใครที่มีคู่รักเป็นต่างชาตินะคะถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคู่รักมาเดินทางมาหาเราได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าจะมีคนเดินทางมาหานะคะสองเหรียญนะคะการหมุนการผันนะคะเกี่ยวข้องกับการเงินบางคนมีโอกาสได้ซื้อรถใหม่นะคะหรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะก็ได้ด้วยนะคะนะการเงินที่ต้องมีรายจ่ายออกไปนะคะหนึ่งเหรียญเขาเรียกว่าคนดวงเฮงมีโอกาสเสี่ยงโชคได้นะคะหรือนะคะการค้าการขายนะคะขายดิบขายดีการพูดการคุยนะคะการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะก็จะประสบผลสำเร็จบางคนมีโอกาสได้ซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะด้านด้านของการงานนะคะมีโอกาสได้รับเงินโบนัสหรือว่าได้รับเงินปันผลบางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วยช่วงนี้คนวันอาทิตย์ดวงดีนะคะสองไม้เท้าการมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้านะคะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า อาจจะต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาด้วยหรืออาจจะเป็นคนซ้าวให้กับคนอื่นอาจจะมีคนอื่นมาขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะได้ด้วยนะคะงานทางด้านออนไลน์นะคะสินค้าเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับออนไลน์ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคน มีคู่นะคะ ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษาหรือบางคนอาจจะเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขเจ็ดสองหนึ่งสองนะคะเจ็ดสองหนึ่งสองนะคะ ต่อไป คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ ราชินีไม้เท้า การงานนะคะ มีความขยัน มีความ กระตือรือร้นนะคะ เรียกว่ามีความรับผิดชอบนะคะ เกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ ด้านของการเงินนะคะ ช่วงนี้คนวันจันทร์มีดวงเสียเงินก้อนนะคะนะการเงินที่ต้องใช้จ่ายเป็นก้อนออกไปนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้ การลงทุนนะคะ หรือนะคะบางสิ่งบางอย่างที่มารออยู่หน้าประตูนะคะนะเกี่ยวข้องกับ รายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ The Death นะคะนะความกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การ งานศพนะคะ งานอาวมงคล หรือบางคนไปเยี่ยมคนป่วย คนไม่สบายนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้นะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะ สติปัญญานะคะ ช่วงนี้ต้อง นำออกมาใช้บางคนนะคะ อาจจะมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะนะไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะนะอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ อาการนอนไม่หลับนะคะ คิดมากพวกนี้นะคะ ก็ต้องเรียกว่าต้องดูแลสุขภาพนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขศูนย์ห้า สามศูนย์นะคะ ศูนย์ห้าสามศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเก้าถ้วย ช่วงนี้คนวันอังคารกินเยอะนะคะ อาหารการกินนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะนะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ ต้องระวังน้ำหนักตัวนะคะ มีโอกาสน้ำหนักตัวจะขึ้นนะคะ สิบถ้วยนะคะ อยู่กับความรัก อยู่กับคนในครอบครัวนะคะ สิบถ้วยเก้าถ้วยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ เกี่ยวข้องกับการ กินเลี้ยงนะคะ งานฉลอง งานสังสรรค์นะคะ ได้ด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ธุรกิจ ประเภทบริการนะคะ ด้านร้านอาหารนะคะ ในช่วงนี้ลูกค้าค่อนข้างจะเข้ามาใช้บริการนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เจ็ดดาบนะคะ นะ การเงินที่รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ หมดไปกับกิเลสนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ นะ บางคนก็เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับ การ เรียกเขาเรียกว่าดูแลเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะอาจจะอาจจะเขาเรียกว่ารายจ่ายที่ อยากกินอยากจะทำอะไรก็ในช่วงนี้เขาเรียกว่ารายจ่ายก็เยอะนะคะรวมทั้งนะคะเจ็ดดาบนะคะต้องระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบได้ด้วยนะคะบางคนนะคะอาจจะ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะให้ระวังเกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานนะคะมักจะโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะจากเพื่อนร่วมงานนะคะรวมทั้งนะคะระวังของสูญของหายการโดนลักเล็กการบนการโดนขโมยน้อยช่วงนี้ก็ต้องไม่ประมาทนะคะ หกถ้วยนะคะนะมีโอกาสที่จะได้กลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะมีโอกาสที่จะไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะบางคนก็เขาเรียกว่าไปเจอบุตรหลานบริวารญาติพี่น้องนะคะหกถ้วยเก้าถ้วยสิบถ้วยนะคะกินทานนะคะก็เรียกเรียกว่าการเงินมันก็จะหมดไปกับกิเลสนะคะ เรียกว่าซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่ ดีนะคะแต่สำหรับใครบางคนนะคะเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินหรือแอบ คุยกับใครอยู่หรือเปล่าแอบมีกิ๊กหรือเปล่านะคะเขาเรียกว่ามีบางอย่างที่ปกปิดอยู่นะคะได้ด้วยส่วนคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะมักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะหรือใครบางคนอาจจะแอบส่องแอบมองคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามานะคะคนโสดนะคะใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะ มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะนะเราก็หาเวลาช่วงนี้จังหวะนี้นะคะขอโทษกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะวันนี้ลาภปากนะคะโดดเด่นเรื่องลาภปากส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขเก้าศูนย์เจ็ดหกนะคะเก้าศูนย์เจ็ดหกนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ โหคนวันพุธดวงดีค่ะ Wheel of Fortune นะคะ lucky นะคะเป็นไพ่ lucky นะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะเขาเรียกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปตามกรงล้อนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะนะบางคนก็ได้รับมรดกนะคะจากบรรพบุรุษนะคะได้ด้วยนะคะแบ่งสรรปันส่วนใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะนะเขาเรียกว่ากรงล้อสมบัตินะคะเป็นความโชคดีความดวงเฮงนะคะสี่ดาบนะคะบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะมีบ้างนะคะการรอเวลารอจังหวะรอโอกาสนะคะแต่ยังไงความสำเร็จก็รออยู่นะคะ สามไม้เท้านะคะมีโอกาสได้ขยับขยายงานหรือใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานที่ทำควบคู่สองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันนะคะช่วงนี้จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรนะคะกับใครนะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ สิบดาบนะคะ สิบดาบสี่ดาบนะคะระวังสุขภาพไว้บ้างนะคะคนวันพุธนะคะนะเกี่ยวข้องกับ กระดูกนะคะบางคนปวดหลังนะคะบางคนปวดฟันนะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้นะคะนะหรือว่าอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่า ใครบางคนนะคะจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานศพของใครบางคนได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ มีเงินเข้ามาแต่รายจ่ายมันก็เยอะนะคะบางคนอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคนะคะรวมทั้งเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข ศูนย์สี่สามศูนย์นะคะศูนย์สี่สามศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ เก้าดาบกังวลใจบางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่ากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะใครบางคนนะคะเครียดเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานหรือว่าเครียดเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะต้องระวังเกี่ยวกับการพักผ่อนด้วยนะคะนะหลับไม่ค่อยสนิทนะคะหลับหลับตื่นตื่นปวดหัวไมเกรนเจ็บคอนะคะมีเสมหะนะคะพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะเก้าเหรียญใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะนะใครที่เครียดเครียดเรื่องการเงินคุณก็จะมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะนะจะมีโชคมีลาภบางคนมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะหรือบางคนนะคะเขาเรียกว่าการค้าการขายนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะเห็น ลูกค้านะคะ ผู้หญิงเดินเข้ามานะคะก็ดูแลดีๆนะคะจะได้รับข่าวดีหรืออาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์กับเราก็ได้บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะ ประสบผลสำเร็จนะคะหกดาบมีดวงเดินทางนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลหรือบางคนก็เรียกว่าไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะนะหรือว่าไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้ด้วยนะคะ นะหกหกดาบขึ้นมานะคะหกดาบเก้าเก้าดาบใครที่กังวลสิ่งใดอยู่นะคะ นะหกดาบเอ่อเขาเรียกว่ากาลเวลานะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ นะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยก็อาจจะต้องเกิดขึ้นสำหรับใครบางคนนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ สิบไม้เท้านะคะ ภาระสิ่งต่างๆช่วงนี้มันหนักนะคะ ในความรู้สึกของคนวันพฤหัสนะคะเขาเรียกว่า แต่ทุกอย่างคุณก็เอาตัวรอดได้นะคะยังยังรอดยังไหวอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ภาระสิ่งต่างๆนะคะนะเขาเรียกว่าทำให้เราโดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านประเภทโรงงานใหญ่ๆโกดังนะคะ หรือว่าที่ต้องใช้แรงใช้กำลังนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องยกของหนักๆได้ด้วยนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะ กระดูกสันหลังนะคะนะ เจ็บปวดแข้งปวดขาพวกนี้นะคะ รวมทั้งนะคะ ภูมิแพ้แล้วก็ผื่นคันด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะ มีคนเข้ามานะคะ แต่จะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะนะหกดาบนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็ความหมายก็มาจากทาง ไกลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีหมายเลขเก้า เก้า หก ศูนย์นะคะ เก้าเก้าหกศูนย์นะคะ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์หนึ่งไม้เท้านะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะต้องเกิดขึ้นนะคะ การงานนะคะ ใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะ นะใครใครที่ว่างงานอยู่นะคะ ก็ จะประสบผลสำเร็จนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานรวมทั้งการเรียนการศึกษานะคะ ของน้องๆหนูๆนะคะ ที่ไปสมัครเรียนสมัครสอบการแข่งขันนะคะ ก็จะมีโอกาสได้เริ่มนะคะ ที่ใหม่ทำการเรียนใหม่ๆนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะหนึ่งดาบนะคะ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนนะคะนะการตัดสินใจที่จะต้องลงมือทำแต่ความสำเร็จก็รออยู่นะคะ นะหนึ่งดาบนะคะ เราต้องลงมือทำลงมือตัดสินใจถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ แต่คนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วนะคะ จะต้องทำให้ได้จะต้องทำให้สำเร็จนะคะ Temperance นะคะชีพจรลงเท้านะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนมีดวงยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยนะคะ นั้นในเรื่องของการงานนะคะ งานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะนะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ งานทางด้านประเภทนี้นะคะ ก็ก็เรียกว่าค่อนข้างจะเด่นนะคะ ส่วน ใครที่ทำงานประเภท ขนส่งนะคะ Delivery นะคะนะประเภทมอเตอร์ไซค์แท็กซี่พวกนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเด่นนะคะ แต่รายจ่ายของของคนวันศุกร์เยอะเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ ได้มาจ่ายไปนะคะ The Hierophant นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะนะบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปขอพรไปปฏิบัติธรรมนะคะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสด คนที่มีคู่ครองนะคะ เรียกว่าต้องเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ บางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะ บางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้านะคะ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้านะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะสิบเหรียญนะคะ การเงินนะคะ คนวันเสาร์จะได้รับข่าวดีนะคะ เขาเรียกว่าจะมีโชค จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะ ความสำเร็จรออยู่นะคะนะบางคน เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ใครที่กำลังเดินเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ เดวิลนะคะ นะช่วงนี้นะคะ คนวันเสาร์ต้องระวังนะคะ มีโอกาสที่จะโดนเอารัดเอาเปรียบได้นะคะ ไม่ว่าจะหรือว่าการโดนหลอกลวงนะคะ จาก โลกออนไลน์ หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้เราต้องไม่ประมาทนะคะนะ Devil นะคะ เข้ามาประกบตัวเรานะคะ ยังไงเราก็ต้องระวังเอาไว้ก่อนนะคะ หรือบางคนอาจจะมีคนมาหยิบมายืมการเงินในช่วงนี้นะคะ อาจจะเอาคืนยากหรือหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ไม่ค่อยจะอยากใช้คืนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Lover นะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ ดวงค่อนข้างจะโดดเด่น เขาเรียกว่ามีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ นะ ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องระวังกิ๊กกักรักเซ็กซ้อนไว้ด้วยนะคะ หรือคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะ บางคนเจอกันในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนผับบาร์พวกนี้ได้ด้วยนะคะ แต่เราก็ต้องระวังนะคะ เพราะอาจจะโดนหลอกได้นะคะ อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็เข้ามาบอกเราว่าไม่มีใครนะคะ เขาเรียกว่ามีโอกาสเสียเนื้อเสียตัวแบบปุ๊บปั๊บนะคะ นะก็ต้อง ดูกันดีๆนะคะ สามถ้วยนะคะนะเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงงานฉลองนะคะ เกี่ยวข้องกับ งานสังสรรค์นะคะฮาเนฮาปาร์ตี้นะคะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์ ห้า หก สามนะคะ ศูนย์ ห้า หก สามนะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ